คุณมานิตนะฮะหรือคุณพ่อกันนะครับอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันเท่าไหร่ครับใกล้ๆครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ
อ๋อแข็งแรง
ครับก็พอประมาณครับ
ครับ ประมาณ <laughs> เอาอย่าทำตัวอีกแล้วเห็นบอกว่ามีอาการริดสีดวงทวารเป็นมานานแล้ว
ก็หลายปีครับผม
ครับ
ที่ผมเป็นริดสีดวงทวารนี่หนึ่งที่ผมไม่ไปหาหมอก็เพราะว่าไม่อยากผ่าตัด
อืม
ผมก็ดูแลด้วยตัวของของผมเอง
ครับ
ขั้นแรกไม่ให้ท้องผูกและทานอาหารที่นิ่มหน่อย
อ่า ครับ
เวลาเราถ่ายรู้สึกคล่องตัว
อืม
ก็โอเคแล้วครับ
ครับ
แล้ว
แล้ว ยังไงต่อฮะ
แล้วพอมา <coughs> สักสองสามวันลูกสาวผมก็บอกว่าคุณพ่อลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมังคุดนี้ดูที่ผมก็บอกเออพ่อชอบทานตั้งสมัยเด็กๆแล้วลองเอามาทดลองหน่อยที่พอผมทาน เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ผลนะครับ
อืม
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อืม
เพราะเราต้องชำระล้างของเราอยู่ทุกวัน
อืม
สัมผัสด้วยมือของเราเอง
อืม
ผมก็เอ๊ะมันนึกทีว่า มันอุปทานหรือเปล่าครับอันเนี้ยนึกในใจนะ
อืม
นอนก็คิดอยู่ตลอดว่าอุปทานหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทำไมที่เป็นขึ้นมาเนี่ยเรียบ มีสะดุดนิดหน่อย เวลาเดินเหินไปอะไรก็ไม่คันก้นไม่อะไร
อืม
สมัยก่อนนี่เวลาเดินทีคันหน้าดูเลยครับ
ครับ นะฮะ
ต้องหามุมหลบนะฮะ
ฮะทำไมฮะ
ต้องเข้าไปกาวก่อนกาวก้นเลยครับ
โอ้โหเป็นเป็นเป็นมากนะใช่ไหมฮะคุณมานิดนะฮะ
ครับผมเป็นแบบ
ใกล้ๆฮะ
กลีบมะไฟครับ ขึ้นแบบกลีบมะไฟ
มันจะฮะ
แล้วเวลาเรานุ่งกางเกงในนี่กางเกงในนี่จะไปสีอยู่ตลอดเวลา
อืม
เวลาเดินใช่ไหมจะมีเหื่อออก
ครับ ครับ
พอผมมาทานยานี้แล้วนะ
ครับ
เราสังเกตได้เนี่ยจะสองเดือนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าอาการผมเนี่ยดีขึ้น
อืม
ผมก็นึกในใจเออเราโชคดีแล้ว
ครับ
ที่ที่ได้มาพบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ร่างกายผมเนี่ยกระปี้กระเป๋าและแข็งแรงดีมากครับ
อ่า แข็งแรงกว่าเดิมเหรอฮะ
ครับกว่าเดิมครับ
นอนหลับเป็นไงบ้างครับ
ก็นอนสบายดี
สบายดี
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไปที่ทาง
ครับผม
คุณท่านต่อไปครับคุณเปียกคุณธนพัฒน์
ขอบคุณครับ
ครับนิ้วล็อกหลายคนเป็น
ครับผม ครับผม
แล้วเป็นยังไงถึงนิ้วล็อกฮะ
ก็เมื่อห้าหกปีก่อนนะครับ ผมได้ มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ซึ่งขับในหมู่บ้านเนี่ย ผมจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนิ่มมาก
อืม
ทีนี้ก็คือรับผู้โดยสารที่แบบน้ำหนักเกินเกินเจ็ดสิบกิโลขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ ก็จะเป็นแฟนประจำกันเรื่อย
อืม อืม
ทีนี้เพราะความที่ว่าผู้โดยสารน้ำหนักน้ำหนักมากเนี่ย ผมก็จะต้องมาเกร็งนิ้วทั้งแฮนด์ทั้งสองข้างใช่ไหมเวลาขึ้นลูกระนาดหรือในในในหมู่บ้านเนี่ย ซึ่งมันทำอย่างนั้นมาเป็นเวลาสามสี่ปีเนี่ย ตื่นเช้ามันจะลุกลุกลุกมาต้องหาน้ำมันนวดนวดนิ้วก่อน เพราะฉะนั้นมันมันจะอ้าไม่ได้มันจะค้างแข็งอยู่เงี้ย ทีนี้ก็จะทำยังไงจนลองผิดลองถูกก็ไม่หาย
ครับ
จนมาเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ย ผมก็ มีคนแนะนำก็คือคุณจินตรัตน์ที่ลงไปตะกี้เนี่ย
ครับ ครับ
บอกว่าเปียก เปียกเป็นนิ้วล็อกหรือว่า มีปัญหาสุขภาพอะไรไหม
อืม
บอกผมเป็นนิ้วล็อกพี่อืมลองทานบิมไหม บิมคืออะไรครับผม
อืม อืม
ผมก็บิมคืออะไรพี่ก็บอกว่าอืมมันเป็นสารสกัดจากมังคุดนะ
อืม
ช่วงนั้นผมก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็อาศัยว่าอืมได้ยินข่าวมั่งทางทีวี ช่องสามช่องเจ็ดบอกว่า
ฮะ อืม
นักวิทยาศาสตร์ไทยเก่ง
ครับ
ค้นคว้าเจอสารสกัดจากมังคุด ก็เอามาผนวกกันว่าเออ มันน่าจะมันน่าจะใช่ตัวเดียวกัน
อืม
กับข่าวที่ได้ยินกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อทาน ชุดแรกก็คือคุณจินตรัตน์แนะนำกับบีมขวดเขียวนะ
ครับ
กาสเนียแล้วก็ กิงโกะนะฮะ คู่กัน ทานไปได้สัก สามอาทิตย์
ครับ
นะฮะ ปกติเลยครับผม จากนิ้วล็อกจากที่ตื่นมาต้องนวดน้ำมันก่อนอะไรนะ หายไปแล้วก็ สักหนึ่งเดือนผ่านไป ปลายประสาทมือเท้าชาเนี่ยหายไปด้วย
เมื่อก่อนมีอาการนี้ด้วย
อ่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัดเท้าเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยจะจะไม่รู้สึกเลย
โอ้
แล้วผมก็ เหมือนว่าถ้าจะไปหาหมอมันมันเหมือนว่า มันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่
อืม
ไปหายังไงมันก็ไม่ใช่ไม่หาย
อืม
ซึ่งผมก็อืมมันจะต้องมีอะไรสักสักสักวันหนึ่งมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ที่ผม จะได้มาทานแล้วมันจะดีขึ้น
ครับ
แล้วมันเป็นปกติ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ผมก็โอเคครับขอบคุณพระเจ้าช่วงนั้นนั้นคือผมเป็นคริสเตียนเนาะ
ครับ ฮะ
สามเดือนที่แล้วผมผมรับเชื่อพระเจ้า
ครับ
ซึ่งผมก็ยังยังคิดว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากับพระเจ้าซึ่งพระเจ้าผมเชื่อได้สองอาทิตย์ก็มีคุณจินตรัตน์เนี่ยไปแนะนำแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อทาน
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นสุขภาพผมก็แข็งแรง
ครับ
ผมก็เลยหันหันมาทำธุรกิจตัวนี้
เห็นบอกว่ามีอาการอ่อนเพลียด้วยก่อนทานบิม
ครับผม ครับผมอ่อนเพลียแล้วก็
เป็นยังไงฮะ บอกเพลียทุกวันเลย
อ่อนเพลียทุกวันบ่ายสองบ่ายสามไม่ต้องได้นอนถ้าไม่ได้นอนนะเหมือนเหมือนมันเบอร์เบอร์นะฮะ
อืม
เนื้อตัวแบบหนักแข้งขาจะหนัก เอ๊ะมันเป็นอะไรมันทำไมมันหนักหนักมันหนัก จนทุกวันนี้อืมมัน ตื่นนอนนะโดยที่ไม่ต้องไปลุกยากลุกขึ้นมาก็อืมเดินเหินตัวเบาอาบน้ำ
อืม
ล้างหน้าแปรงฟันได้สะดวก
ครับ
คือทำให้เราจิตใจดีขึ้น
อืม
บวกกับตอนนี้ทานกาแฟ
<laughs>
ทานกาแฟเสริมก็อืมมันก็กระชับสัดส่วน
ครับ
ก็เป็นช่วยไปได้ตัวหนึ่ง
แล้วบอกว่า บอกคุณแม่ด้วย
บอกคุณแม่ก็คืออาการที่เป็นคล้ายๆกับคนจินตรัตน์ทานยามากจน
ครับ
ไตเสื่อม
อืม
จนไตหมอบอกว่า บางครั้งไปหาหมอบ่อยเข้าหมอพูดมาคำว่ายาย ยายมาหาหมอบ่อยๆนะมันไม่ดีนะเพราะว่า ยายไม่ต้องมาหาแล้วล่ะเพราะว่า ไตยายมันวายแล้วผมโอ้โหแม่ผมรับไม่ได้แม่ผมโทรศัพท์มาหาบอกพี่ลูก
โอ้
เอามาแม่ไปหาคุณหมอหมอบอกว่าไตวายบอกมันไม่ใช่หรอกแม่ถ้าไตวายแม่ตายไปแล้วผมบอกก็เลยนี่แหละทาน BIM ทุกวันเหมือนกันทุกวันนี้อาการโรคไตตาบวมเท้าบวมหายปกติ
อืม
แล้วก็ครับผมขอบคุณครับ
อืม
อาการโรคไตที่อย่างท่านดอกเตอรบอกว่าโรคไตแน่นอนแล้วโรคกระเพาะก็แน่นอน เพื่อนบ้านผมน้าผมเนี่ยน้องน้องน้องชายแม่ผมเนี่ย
อืม
ผมเคยไปแนะนำเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง เหลือง เอาแผ่นซีดีไปให้ดูแกบอกว่า อุ้ย มันโกหก แอนตี้มาก ทีนี้ผมก็ไปแนะนำลูกชายแก ซื้อชุดหนึ่งสีเขียวนะครับกาซิเนียแล้วก็กิงโกะ ซื้อแล้วแกก็ไม่ทานผมเลยกระซิบบอกพี่เอาไปให้พ่อคุณพี่ทานนะทุกวันนี้เข้าป่าทุกวัน
เข้าทำไมฮะปลา
เข้าไปทำไร่ทำนาปกติ
อ๋อแข็งแรงขึ้น
น้าชายอ่าครั้งแรกแกบอกครั้งแรกเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
ทานข้าวไม่ได้ผอมเหลือง
อืม
ทุกวันนี้ขวดนึงหมดไปแล้ว
อืม
แล้วก็อาการก็ดีนะฮะคือเขาไปทำนาเข้าป่าเข้าดงได้ทุกวัน
อืม
แต่ว่าพอบอกว่าทานอีกสักขวดไหมเสริมไหม บอกเอาไว้ก่อน
<laughs> โอเคอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอขอเริ่มจากทางคุณธนพัฒน์ก่อนนะครับแล้วให้มาทางทางคุณมณิษฐ์ครับเรื่องของนิ้วล็อกครับอาจารย์ นิ้วล็อกครับ
คล้ายกับเคสที่แล้วเหมือนกันแต่ในลักษณะอันนี้เป็นลักษณะที่ใช้ผมผมก็เดาอยู่ในอยู่ดูในใจเมื่อกี้นี้นะครับว่าพี่ขับอ่าคือมอไซค์พี่คงจะเป็นเบรกกับคลัตช์ใช่ไหมฮะบีบคลัตช์เขาเรียกว่าเลี้ยงคลัตช์ นะฮะเวลาจะขับมอไซค์ให้นิ่มต้องเลี้ยงคลัตช์ได้ดีตรงนี้มันจะมีการออกกำลังค่อนข้างเยอะและมันจะมีการลักษณะของของการเสียดสีของกระดูกนะฮะกับการปวดเมื่อยกับการอะไรมันเกิดภาวะนานๆนานๆมากขึ้นก็มีการมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของ การเสื่อมของกระดูกได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของของง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ
นั้นพอเป็นขึ้นมาก็จะจุดประกายเหมือนเดิมจะเป็นโรคอื่นตามมาเป็นอะไรตามมาหลายๆโรคนะลองฟังอาจารย์จะนำภัย
ฮะ ครับ เพชรดวงครับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเอาเอาตั้งแต่ริดสีดวงเลยนะคะ
ครับ
สำหรับริดสีดวงนี่ก็ ก็เกิดจากการที่ มีอาการระคายเคืองบริเวณทวารหนักนะคะ บางคนนี่ไม่ใช่ท้องผูกนะคะท้องเสียบ่อยๆก็เป็นริดสีดวงได้นะคะมันเกิดการระคายเคืองแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากท้องผูกนะคะเกิดจากการทานอาหารที่มีกากน้อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้แรงเบ่งใช่ไหมคะพอเบ่งกากอาหารมันแข็งอ่ะนะคะมันก็เกิดการระคายเคืองอันนี้ก็ถ้าเสียดสีนานเข้าก็จะกลายก่อให้เกิดริดสีดวงขึ้นมา ทีนี้ริดสีดวงนี่มันก็มีทั้งข้างในและข้างนอก
อืมครับ
นะคะ ถ้าใครเป็นข้างนอกก็ลำบากหน่อยนั่งไม่ได้นะคะจะต้องซื้อไอ้ หมอนฟองน้ำที่มีรูตรงกลางเหมือนรูปโดนัทเนี่ยนั่ง
โอ้แม่แม่มันถูก
นะฮะมีขายค่ะมีขายค่ะสำหรับเป็นเบาะรองนั่งนะฮะสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงที่อยู่ข้างนอกเพราะมันนั่งไม่ได้ไงฮะนั่งแล้วมันโดนแล้วมันเจ็บนะฮะถ้าอยู่ข้างในก็ยังนั่งได้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้การรักษาของหมอเขาก็มีสองวิธีนะฮะก็คือให้ยาเพื่อทำให้ก้อนมันยุบลงยาที่ให้ก็จะเป็นยาที่
อืม
ทำให้หลอดเลือดดำ มันหดตัวลงก้อนมันก็จะค่อยๆยุบลงแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบนะฮะให้มันเพราะว่าพวกนี้มันจะอักเสบอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีผ่าตัดหรือใช้วิธีผูกนะฮะเขาจะผูกไม่ให้เลือดไปหล่อเลี้ยงแล้วมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปเองนะฮะ
ครับ
สำหรับบิมไปทำยังไงบิมก็ สามารถ ลดการอักเสบได้ลดตั้งแต่ต้นทางแบบที่อาจารย์ปรัชญาบอกไม่ใช่ไปรักษาปลายเหตุนะฮะถ้าเราดูนี่ของหมอนี่จะเป็นรักษาปลายเหตุ ยกเว้นเวลาตัดทิ้งไปเลยอันนี้ก็แล้วไปแต่ริดสีดวงมีโอกาสคืนมาอีกถึงจะเอาออกไปแล้วนะฮะถ้าเกิดการระคายเคืองบ่อยๆอย่างนี้คนที่เคยเป็นริดสีดวงแล้วมักจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วถ้าเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นก็คือ มีเลือดออก บางคนนี่เลือดออกจนซีดเลยนะฮะ
อืม
นะฮะของคุณพ่อยังคงไม่ถึงขนาดนั้น
ออกไหมครับ
นี้ผมก็ อันนี้นะฮะผมออกนิดหน่อยครับไม่มากเพราะเป็นแบบเออ
อ๋อเป็นไม่มากนะคะ
ไอ้ปีกมาไฟนะครับ
อ๋อเป็นแบบกลีบไฟค่ะ
ปีก แต่ข้างนอกนะ
อยู่ข้างนอกค่ะถ้านั่งก็ยังไม่ถึงกับเจ็บ
ครับ เจ็บฮะเวลาเรานุ่งกางเกงมันไปเสียครับ
เจ็บใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะอย่างอย่างที่บอกเนี่ยว่าเวลามันจะเกิดการอักเสบเนี่ยมันจะมีอาการคันก่อน
ครับถูกต้องครับการ
ค่ะมันจะคันยิกยิกยิกถ้าอย่างนี้รู้ละจะเริ่มอักเสบแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่หมอเขาก็จะให้ยาแก้อักเสบ
ครับ ครับ
ยาเหน็บทวารมั่งซึ่งยาเหน็บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเตียรอยด์เพราะมันจะไปลดการอักเสบ
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้เป็นไม่เยอะนักเพราะฉะนั้น Operation บิม ก็ช่วยได้เร็วนะคะก็จะหายเร็วขึ้น
ก็เนี่ยผมถึงได้จะเรียนถามท่านดอกเตอรนะครับว่าที่ผมทานเนี่ยมันจะอุปทานหรือเปล่า
ว่าไม่อุปทานหรอกเพราะว่าคนที่เป็นริดสีดวงหายมาหลายท่านแล้ว
ครับ ครับก็เนี่ยแหละครับ ขอขอขอบคุณมากครับครับผม
เพียงแต่ผม เสริมนิดนึง เมื่อกี้ น้องพูดถึงแคปซูล
ครับ
มังคุด
ครับ
จริงๆผมก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะฮะแคปซูลของเราไม่ใช่มีเฉพาะมังคุด ผมทำวิจัยมังคุดมาสามสิบสองปี ลำพังมังคุดเองทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลนั้นมันมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกห้าตัวสี่ตัว เข้าไปเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพของสารที่เราสกัด มาจากมังคุดตัวที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราสกัดมาจากมังคุด ประการแรกทีเดียวเราเอาตัวที่ดีที่สุดจากมังคุดมา แล้วก็เอาตัวอื่นๆจากสี่ จากธัญพืชแล้วก็ผลไม้อีกสี่ชนิด สกัดตัวที่ดีที่สุดมาเสริมฤทธิ์กับมัน มันประสิทธิภาพมันถึงเพิ่มสี่เท่าห้าเท่านะครับจะได้เห็นผลลักษณะอย่างนี้ลำพังถ้ากินมังคุดเองคงต้องกินนานนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินอย่างเดียวตรงนั้นน่ะ ถ้าถ้าเป็นชนิดแคปซูลนะ อาการก็อาจจะ ท้องผูกอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ของพวกนี้เราเราคิดตั้งแต่ต้นก่อนที่มันเป็นแคปซูลแล้วก็ขจัดปัญหาพวกนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอมันเสริมฤทธิ์สิ่งที่คุณเห็นก็คือประสิทธิภาพซึ่งมันรวดเร็วมาก
อืม
จนกระทั่งหลายๆคนบอกว่าเราโกหกนะเวลาพูดถึงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่า หลายๆคนก็ยืนยันว่าอาจารย์พิเชษฐ์และคณะวิจัยทีม บิมไม่ได้โกหกใช่ไหมครับนะฮะก็ก็มีความสบายใจแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยคนก็ดีใจครับ ริดสีดวงที่หายไม่อุปทานครับ <laughs> นะครับแน่นอนครับนะครับ